สวัสดีครับ FC แฟนคลับ แฟนหมอลำ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกทุกท่านนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าผมนี่ต้องชื่นชมผู้ชายคนนี้อย่างหมดใจจริงๆ เลยนะครับ FC ทุกท่าน บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ คนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ เลยนะครับ FC ทุกท่าน เมื่อคืนเนาะผมก็ได้นั่งดูไลฟ์สดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ต้องยอมรับเลยนะครับ ต้องยกนิ้วให้จริงๆ เลยนะครับ เยี่ยมมากๆ เลยนะครับ FC ทุกท่าน วิสัยทัศน์ มุมมอง และแนวคิดของเขานะครับ ของผู้ชายคนนี้นะครับ ฉลาดหลักแหลมเป็นอย่างมากเลยนะครับ ยอมรับจริงๆ เลยนะครับ ในสมองของเขานะครับ ทุกอย่างเลยถูกกลั่นกรองออกมาอย่างดีเลยนะครับ ออกมาจากสมองอันเฉียบแหลมของเขาเนาะ เด็กหนุ่มคนนี้นะครับ ถึงแม้ว่าอายุอานาม อายุน้อยนะครับ แต่ว่าก็ฉลาดเกินตัว ฉลาดเกินวัยจริงๆ นะครับ สมองนักธุรกิจอย่างแท้จริงเลยนะครับ FC ทุกท่าน เด็กหนุ่มคนนี้นะครับ เขาไม่ได้มองแค่ตนเองหรือว่าความสุขของตนเองเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่เขากลับมองถึงความเป็นอยู่นะครับ ความเป็นอยู่ของคนรอบตัวของเขาเนาะ หรือว่าบริวารของเขา บุคลากรในองค์กรของเขาทุกคนเลยนะครับ ทุกคนจะต้องมีงานทำตลอดนะครับ ข้างในของผู้ชายคนนี้เนาะ ภายในจิตใจของเขาคนนี้นะครับ เขามีจิตใจที่ใสสะอาดนะครับ เป็นคนที่มีจิตใจดีมากๆ เลยนะครับ เขาจะมองและคิดถึงคนอื่นอยู่เสมอนะครับ FC ผมมั่นใจอย่างยิ่งเลยนะครับ ทุกสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ได้ทำนะครับ เขาได้วางแผน วางอนาคตของเขาและลูกทีมของเขาทุกคนนะครับ ในระยะยาวเลยทีเดียวเนาะ เขามองไกลมากเลยนะครับ FC ทุกอย่างที่มีการลงทุนไปนั้นนะครับ มันเป็นแหล่งหาเงินนะครับ เพื่อเอาไว้ใช้ซัพพอร์ตในองค์กรของเขา และบุคลากรของเขาทุกคนเลยนะครับ ทุกคนจะต้องมีงานทำในระยะยาวเลยทีเดียวนะครับ เขามองไกลมากนะครับ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนนี้นะครับ เขาฉลาดในการใช้คนเนาะ ฉลาดในการวางแผนนะครับ ใช้คนให้ถูกกับงาน โอ้โห สุดยอดเลยเด็กหนุ่มคนนี้นะครับ ฉลาดนะครับ ยอมรับเลยเนาะ ทุกคนในองค์กรของเขาเนี่ยนะครับ จะต้องมีงานรองรับบุคลากรของเขาทั้งหมดเลยนะครับ ถึงแม้ว่านะครับ สมมุติเนาะ อันนี้สมมุตินะครับ สมมุติว่าวงหมอลำโตเกียวไม่มีงานใช่ไหม สักอาทิตย์หนึ่งใช่ไหม นักร้องทุกคนในวงหมอลำนี่ก็ยังสามารถที่จะไปร้องเพลงที่ฟินคลับได้นะครับ แม้กระทั่งช่างแต่งหน้าเองนะครับ ก็ยังมีงานรองรับที่ฟินคลับเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ สมองนี่ โอ้โห ต้องยอมรับเด็กหนุ่มคนนี้นะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับ ชนิดที่เรียกว่าบุคลากรในองค์กรของเขาทุกคนเนี่ยไม่มีใครตกงานแน่นอนนะครับ เนี่ยมุมมองแนวคิดของผู้ชายคนนี้เด็กหนุ่มคนนี้นะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนนี้ สาวเอ้ย เธอพลาดไปแล้วจริงๆนะครับ ที่เธอทิ้งเขาไปเนาะ มีเพชรอยู่ในมือแท้ๆนะครับ กลับทำให้หลุดร่วงลงไปได้เนาะ เพชรอันเลอค่าอยู่ในมือนะครับ กลับมองไม่เห็นค่า เธอกลับไปคว้าก้อนกรวด <laughs> โดยหลงคิดว่าก้อนกรวดนั้นจะมีราคาหรือมีค่ามากยิ่งกว่าเพชรนะครับ เธอช่างไม่มีวาสนาเอาเสียเลยนะครับ บุญของเธอมีแค่นี้จริงๆเนาะ FC ทุกท่านนะครับ 1 ปีเธอคว้าก้อนกรวดมาแล้ว 2 เม็ดนะครับ ช่างเทียบกันไม่ได้จริงๆกับเพชรเม็ดนี้นะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ FC ทุกท่านนะครับ เมื่อคืนเนาะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้พูดถึงสถานบันเทิงของเขานะครับ หรือว่าบาร์โฮสเนาะฟินคลับนะครับ บอกว่าสถานบันเทิงแห่งนี้นะครับ สามารถรองรับลูกค้าได้ทั้งหญิงและชายนะครับ ทั้งชายแท้หญิงแท้หรือว่าคนที่เป็นเกย์นะครับ เป็นทอมเป็นดี้เป็นกระเทยสามารถรองรับได้หมด แม้กระทั่งครอบครัวสามีภรรยาก็สามารถมาใช้บริการได้นะครับ สถานบันเทิงแห่งนี้นะครับ สามารถรองรับได้ทุกคนนะครับที่มาใช้บริการ สถานบันเทิงไม่สามารถทำให้ครอบครัวของใครแตกแยกนะครับ แต่ว่าการแตกแยกของครอบครัวนั้นมันเกิดมาจากสันดานของคนล้วนๆนะครับ มันไม่เกี่ยวกับสถานบันเทิงเนาะ แต่ก็ได้มี FC ข้างบ้านคนหนึ่งนะครับ ป้าข้างบ้านเนาะ ก็ได้คอมเมนต์เข้ามาต่อว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เอาว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ไปต่อว่าผู้หญิงหรือว่าไปด่าไปแซะผู้หญิงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่า FC ท่านนี้นะครับ เขาฟังมายังไงเนาะ FC ท่านนี้มีความคิดที่คับแคบจริงๆเลยนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นเลยนอกจากธุรกิจของเขานะครับ แต่ FC ท่านนี้กลับคิดเองเออเองเนาะ ไม่รู้ฟังยังไงนะครับ ถึงได้คิดว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปด่าหรือว่าไปแซะผู้หญิงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้เอาดูผมฟังแล้ว งงจริงๆนะครับ กับความคิดของ FC ท่านนี้เนาะ นี่แหละครับ คนที่เขามีความคิดลบๆนะครับ มีแต่ความคิดคับแคบนะครับ เขาจะมองแต่เรื่องลบๆนะครับ เขามองไม่เห็น มองไม่ออก แยกแยะไม่ออกนั่นเองนะครับ เพราะว่าเขาเอาความคิดต่างๆนี่ปรุงแต่งมาจากจิตใจของเขา โดยที่เขานี่ฟังไม่ได้ศัพท์จับไม่ได้ความนะครับ แต่เอาความคิดของตัวเองนี่ไปตัดสินผู้อื่นนะครับ ตัวเองคิดเองเออเองหาว่าเขาไปด่าไปแซะผู้หญิงนะครับ อันนี้แหละครับคนที่มองโลกในแง่ลบนะครับ เขาจะมีแต่ความคิดลบๆนะครับ แม้กระทั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะเมื่อวานก็ไปถ่ายคลิปนะครับ ไปดูสถานอาณาจักรของโตเกียวมิวสิคเนาะที่กำลังก่อสร้างนะครับ ไปดูความคืบหน้าขององค์กรว่ากำลังก่อสร้างงานไปถึงไหนแล้วนะครับ เพื่อที่จะเป็นที่พักของบรรดาบุคลากรในองค์กรนักร้องนะครับ จะมีที่เต้นมีที่ฝึกซ้อมร้องเพลงแล้วก็ที่พักอาศัยเนาะ มันก็มีป้าแก่ๆคนหนึ่งเนาะคอมเมนต์เข้าไปหาว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ไลฟ์สดหรือว่าทำคลิปนี่โอ้อวดนะโอ้อวดว่าตัวเองมีเงินอะไรลักษณะนี้นะครับ แต่ความเป็นจริงเนาะคุณป้าท่านนี้อาจจะดิ้นอาจจะอิจฉานั่นแหละครับ คือแสดงความยินดีกับผู้อื่นไม่เป็นว่างั้นเถอะเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จไม่ได้ดิ้นหนักนะครับ แทนที่จะมีมุมมองคิดเนาะว่าเอ๊ะเด็กหนุ่มคนนี้อายุ 24 ปีทำไมเขาเก่งถึงฉลาดทำไมเขาถึงสร้างตัวได้เร็ว เขามีแนวคิดและมุมมองแบบไหนนะครับ เขาถึงสามารถบริหารบุคลากรของเขาได้อย่างไรนะครับ เกือบตั้งพันชีวิตเนาะที่อยู่ในความรับผิดชอบของเขานะครับ น่าจะนำแบบอย่างที่ดีเนาะของเด็กคนนี้นะครับ ไปพัฒนาตนเองหรือว่าไปบอกลูกสอนหลานของตนเองนะครับ ให้มาดูแบบอย่างในความสำเร็จของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะเด็กหนุ่มคนนี้นะครับ อายุ 24 ปีนะครับ ว่าเขาดำเนินชีวิตอย่างไร ก้าวย่างมาอย่างไรนะครับ กับความขยันอดทน และมุมมองต่างๆเนาะเอาไปสอนลูกสอนหลานนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าคนแก่คนนี้นะครับมาอิจฉาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วมันจะมีความสุขได้อย่างไรนะครับ ในเมื่อจิตใจของตนเองเนี่ยมีแต่ความอิจฉาอยู่ข้างในนะครับ มันจะมีประโยชน์อะไรกับการอิจฉาผู้อื่น ไปแซะเขาหาว่าเขาอวดรวยนะครับ ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของทุกคนนะครับ ที่สามารถทำได้นะครับ ในการที่จะถ่ายคลิปวิดีโอบ้านที่เราสร้างหรือว่าองค์กรของเราสร้างเนี่ยนะครับ มันเป็นความภาคภูมิใจของเราของเจ้าของนะครับ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาธรรมดานะครับ ของทุกคนที่สามารถทำได้ มันคือความภาคภูมิใจของเรานะครับ แต่ว่า FC ท่านนี้นะครับ คงจะอิจฉาหรือว่าดิ้นนะครับ คืออนุโมทนานะครับ ยินดีกับผู้อื่นไม่เป็นนะครับ ยินดีในความสำเร็จของผู้อื่นไม่เป็น ก็เลยออกมาดิ้นออกมาอิจฉาเขานะครับ แทนที่จะมองเนาะ มองมุมมองแนวคิดนะครับ แบบอย่างที่ดี เด็กหนุ่มอายุ 24 ปีนะครับ เขาพัฒนาตัวเองมาอย่างไรถึงสร้างตัวได้เร็วแบบนี้นะครับ แทนที่จะนำแบบอย่างที่ดีไปบอกลูกบอกหลานสอนหลาน กลับกลายเป็นว่าอิจฉาริษยาเขาดิ้นนะครับ ยอมรับจริงๆ เลย ประเภท FC ที่คิดลบนะครับ เขามองไม่ออกนะครับ ยิ่งเขาคิดลบ ชีวิตเขาก็ยิ่งตกต่ำนะครับ ต่ำลง ต่ำลง